สวัสดีค่ะ วันนี้หมอดาวมาส่งพวกเราเข้านอนกันด้วยการเล่านิทานฝันดีนะคะ นิทานเรื่องนี้หมอดาวยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย ถ้าใครอยากจะช่วยตั้งชื่อก็ยินดีนะคะ ค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณดินแดนอันไกลโพ้น ก็มีหมอหนุ่มคนหนึ่งค่ะ เขามีความสามารถในการที่จะรักษาคนเจ็บได้มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นโรคเล็กโรคน้อยเจ็บไข้ได้ป่วยนิดๆหน่อยๆ รวมไปถึงบาดเจ็บสาหัสเจียนตายค่ะ หมอหนุ่มคนนี้นะคะ เขาจะเดินทางนะคะ ไปตามที่ต่างๆ เพื่อไปรักษาคน แต่คราวนี้จะมีกฎเหล็กค่ะว่าถ้าเป็นคนที่บาดเจ็บเจียนตายเนี่ย ถ้าจะให้เขารักษานะคะ ก็คือว่าเขาจะต้องใช้เวลานะคะ หนึ่ง วันเต็มๆ หรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นั่นหมายถึงว่าถ้าเขาไปเจอคนบาดเจ็บสาหัสเจียนตายที่จะตายอยู่แล้วภายในไม่กี่สิบนาทีเนี่ย ถ้าเจอสองคนเขาก็ต้องเลือกว่าจะรักษาคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถรักษาพร้อมกันทั้งสองคนได้ นี่คือเรื่องน่าเศร้าแต่มันเป็นความจริงของหมอหนุ่มท่านนี้ค่ะ เพราะเขาก็เป็นคนและเขาก็มีขีดความสามารถจำกัด คราวนี้ค่ะ เขาก็เดินทางมาค่ะ มายังเมืองเมืองหนึ่งค่ะ เมืองนี้นะคะ เขาก็เดินตุ๊บัดตุ๊เป๋หลงทางไปจนกระทั่งเขาไปเจอค่ะ เป็นที่พักลักษณะที่เป็นแคมป์ มารู้ทีหลังก็เลยรู้ว่าที่เนี้ยเป็นที่ที่เป็นแคมปิ้งนะคะของกลุ่มประชาชนที่รวมตัวกันขึ้นมาเพื่อต่อต้านกองโจรค่ะ เป็นกองโจรที่บุกปล้นสะดมเข้าแย่งชิงนะคะ ทำลายทรัพย์สินทำให้เขาเนี่ยมีอันเป็นไปเสียหายนะคะ กลุ่มประชาชนพวกนี้เขาก็รวมตัวกันเพื่อต่อสู้กองโจรค่ะ แต่บังเอิญค่ะ การต่อสู้ครั้งล่าสุดเนี่ยมีการบาดเจ็บนะคะ มีการบาดเจ็บเกิดขึ้นใหญ่เลย ปรากฏว่าคนที่บาดเจ็บเนี่ยด้านเป็นแม่ทัพนะคะ เป็นผู้นำนะคะ ท่านหนึ่งค่ะที่สาหัสนอนอยู่ กับอีกเตียงหนึ่งก็คือเป็นนายทหารนะคะ เป็นนายทหารเล็กๆนะคะ ที่เป็นนายทหารปลายแถว เอาละสิ หมอหนุ่มจะทำยังไงดีก็ไม่ได้อยากจะเลือกว่าจะรักษาใครดี ปรากฏมีชาวบ้านหนึ่งในนั้นค่ะ จำได้ว่านี่คือหมอหนุ่มผู้ลือชื่อนะคะ ผู้มีความสามารถในการชุบชีวิตคนได้ ทำยังไงดี ชาวบ้านก็ขอให้หมอหนุ่มเนี่ยช่วยรักษาคนให้หน่อยเถอะ แต่ด้วยความที่เป็นชาวบ้านค่ะ ชาวบ้านเนี่ยไม่อยากบังคับใจหมอหนุ่ม ชาวบ้านขอให้หมอหนุ่มอะเลือกเองว่าจะรักษาใคร ถ้าคุณเป็นหมอหนุ่ม เอาจริงๆนะ คุณจะรักษาใคร ชาวบ้านกำลังต่อสู้กองโจร มีสองคนที่กำลังบาดเจ็บสาหัส หนึ่งคนคือผู้นำที่เป็นคนที่จะต้องไปรบไปสู้ เป็นคนที่วางแผน เพื่อที่จะเอาชนะกองโจรให้ได้ แต่วันนี้เขาบาดเจ็บสาหัส กับอีกคนนึงเป็นทหารปลายแถว ถ้าเราเทียบความเป็นคน แน่นอนค่ะ ทั้งสองชีวิตมีคุณค่า แต่ในชีวิตจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น หมอหนุ่ม เลือกอะไร กลับมาค่ะ หมอหนุ่มก็หลังจากที่รักษาตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ หมอหนุ่มก็เดินทางตุ๊ปัดตุ๊เป๋ไปต่อค่ะนะคะ เก่งเรื่องรักษาค่ะ แต่ไม่เก่งเรื่องการเดินทางค่ะ ก็ด้านตุ๊ปัดตุ๊เป๋ค่ะ ไปเจอกองโจร เอ้า เป็นกองโจรที่ต่อสู้กับกลุ่มชาวบ้านที่หมอหนุ่มนั้นไปรักษามาเสียด้วย คราวนี้ค่ะ หมอหนุ่มก็ไปเจออีกแล้ว ไปเจอแล้วโจรหนึ่งในโจรเนี่ยก็จำได้ด้วยว่าไอ้นี่คือไอ้คุณหมอที่มันเก่งนี่หว่า ไหนไหนไหนมาซิมาช่วยดูหน่อย ปรากฏว่าคนบาดเจ็บหลักๆหนักๆมีสองคนอีกแล้ว ก็คือเป็นโจรตัวเอเลยค่ะ เป็นโจรหัวหน้าโจรเลยค่ะ กับโจรปลายแถว กระจอกงอกง่อย คำถามคือ หมอหนุ่มจะรักษาใครคะ ถ้าเราไม่นับว่ามีคนมาจี้มาบังคับให้คุณหมอหนุ่มเนี่ยเป็นคนรักษาเอง คำถามคือโจร ใช่ค่ะ เขาเป็นโจร เขาทำผิดเขาทำชั่ว แต่หมอหนุ่มคุณมีหน้าที่ต้องรักษาคน รักษาชีวิตของคน แต่วันนี้ถ้าคุณมีทรัพยากรจำกัด คุณจะเลือกรักษาใคร หมอจะไม่ตอบแทนพวกเรา แต่หมออยากให้พวกเราคิดค่ะ ชีวิตมนุษย์มันไม่ได้แค่มองถึงความเป็นมนุษย์ คือยังไงก็ตามค่ะ ใช่ ทุกๆคนล้วนมีองค์ประกอบของร่างกายของจิตใจที่มีความคล้ายคลึงกันนะคะ แต่ในความเป็นจริงการที่เรามีชีวิตหนึ่งๆเนี่ย มันไม่ได้มีความเท่าเทียมกันเป๊ะๆหรอกค่ะ และความไม่เท่าเทียมกันนั้น ก็มีเรื่องของการได้รับสิทธิ์ หรือการใช้สิทธิ์ และสิทธิ์ที่มากกว่าคนอื่น เราก็เรียกมันว่าอภิสิทธิ์ คนหนึ่งคนไม่ว่าจะจนจะรวย คนจนเขาได้รับเงินช่วยเหลือ จริงๆแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยก็นับว่าเขามีสิทธิ์ที่มากกว่าคนอื่น คือเขาได้รับมันมา โดยจริงๆเขาไม่ต้องทำอะไร แต่มีคนอยากช่วยเหลือเขา แต่ถามว่ามันเป็นอภิสิทธิ์ไหม คุณเองคุณตอบได้ หมอไม่ต้องตอบ ในขณะที่คนที่มีรวย มีความรวย เขาก็ได้รับสิทธิ์บางอย่าง คำถามคือเมื่อเขาได้รับสิทธิ์บางอย่างที่ทำให้เขาสะดวกสบายขึ้นอะไรขึ้นเนี่ย มันเป็นอภิสิทธิ์ไหม หมอไม่ต้องตอบ คุณตอบได้ เพราะฉะนั้นในบางสถานการณ์ คนกลุ่มหนึ่งๆจะได้รับสิทธิ์หนึ่งๆมา เหนือกว่าคนอีกกลุ่มเสมอ แต่มันอยู่ที่มุมมองว่าเราจะมองยังไง คราวนี้สิทธิ์ต่างๆ ที่ไม่ว่าเราจะเป็นคนกลุ่มไหน เป็นคนจน เป็นคนรวยได้รับนะคะ เป็นคนที่อยู่ในสังคมที่เรามักจะเรียกว่าชั้นสูงไฮโซได้รับ หรือเราจะอยู่ชั้นที่ดูต้อยต่ำหน่อย เบื้องล่างหน่อย โลโซได้รับ จริงๆแล้วสิทธิ์ต่างๆเนี่ย เมื่อมันมีความไม่ได้เท่าเทียมกันเป๊ะๆในแต่ละกลุ่มในแต่ละคน มันคืออภิสิทธิ์ใช่ไหม เราหันมาตอบตัวเองกันก่อน คราวนี้ค่ะ สิ่งที่หมอดาวอยากจะบอกพวกเราจริงๆ ก็คือว่าไม่ว่าคุณจะได้สิทธินั้นในฐานะที่คุณอยู่ในกลุ่มไหนก็ตาม กลุ่มไหนก็ตาม เมื่อคุณได้รับสิทธินั้นแล้ว และคุณใช้สิทธินั้นเพื่อใคร ถ้าหากนะคะ หมอหนุ่มตัดสินใจที่จะเลือกรักษา ผู้นำแม่ทัพของประชาชน เพราะเหตุผลของหมอหนุ่ม ถ้าเขามองว่าเขารักษาประชาชนปลายแถว แต่ประชาชนผู้นั้นไม่มีความสามารถในการล้มกองโจรได้ ทุกอย่างก็สูญมลายสิ้น เขาจึงเลือกรักษาผู้นำกองทัพนั้น คำถามคือ ผู้นำกองทัพนั้นเนี่ย ทุกคนจะไปกล่าวหา ผู้นำกองทัพว่าคุณใช้อภิสิทธิ์ คุณได้รับอภิสิทธิ์ไหม ณ วันที่ผู้นำคนนั้นรอดชีวิต หลายคนก็คงไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น เพราะทุกคนต่างรู้ว่าถ้าผู้นำรอดปุ๊บ เขาจะไปต่อสู้กับโจรผู้ร้ายต่อได้ ทำไมถึงไม่โดนเรียกว่าอภิสิทธิ์ล่ะ เพราะอะไร เพราะว่าเขาได้รับสิทธิ์มา แต่สิทธิ์เหล่านั้นเนี่ย เขารู้ว่าเขามีชีวิตขึ้นมาแล้ว เขาฟื้นชีพขึ้นมาแล้ว เขาต้องทำเพื่อคนอื่น เขาต้องรับเอาพลังพิเศษที่ได้รับมาไปช่วยคนอื่นต่อ นั่นก็คือทำให้เขาเนี่ยไม่ได้กลายเป็นอภิสิทธิ์ชน ในขณะที่ถ้าเราเป็นหมอหนุ่ม แล้วเราจะรักษาหัวหน้าโจรหรือรักษาโจรกระจอกดี เพราะถ้ารักษาหัวหน้าโจร หัวหน้าโจรก็จะฟื้นคืนชีพ แล้วก็ไปทำร้ายชาวบ้านอีก ถูกไหมคะ อ่า แต่ถ้ารักษาหัวหน้าโจรเนี่ย เราก็คงจะมองว่า ไอ้หัวหน้าโจรเนี่ยมันเป็นอภิสิทธิ์ เพราะสุดท้ายมันไปรบฆ่าฟันประชาชนเนี่ย มันก็ทำเพื่อตัวโจรตัวมันเอง ถูกไหมคะ เออ ประมาณนั้นเนาะ เรื่องนี้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าหมอดาวไม่ได้ตั้งชื่อ เพราะหมอดาวก็นึกไม่ออกว่าจะตั้งชื่ออะไร แต่ที่หมอดาวอยากบอกพวกเราก็คือว่า ในความเป็นมนุษย์นั้น เราจะมีสิ่งที่เหมือนกันก็คือคุณลักษณะ คือมีหัว มีหู มีตา จมูก ปาก มีอวัยวะ เนาะ แอบอันนี้ก็คือเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าฟีเจอร์คุณลักษณะนะ แต่สิ่งที่ทำให้มนุษย์ต่างกันนอกจากนั้นอีก ก็คือเรื่องของ benefit การสร้างคุณประโยชน์ให้กับผู้อื่น ให้กับตัวเอง ให้กับสังคม แล้วก็เรื่องของฟังก์ชัน หน้าที่การงานคุณสมบัติจะบอกว่าอย่างนั้นก็ได้เนาะก็คือมนุษย์เราเนี่ยมันมีสามองค์ประกอบ นะคะนอกจากความเป็นมนุษย์มนุษย์คุณลักษณะแล้วเนี่ยเรื่องของเอ่อคุณประโยชน์ความรู้ความสามารถที่คุณทำให้คนอื่นได้อะไรได้แล้วก็เอ่อมันก็จะคาบเกี่ยวกันเนาะดังนั้นมนุษย์ที่มีคุณค่าเนี่ยไม่ใช่แค่ผู้ที่มีร่างกายครบถ้วนเท่านั้นเพราะหลายๆคนที่เขาไม่ได้มีร่างกายไม่ได้มีสติปัญญาครบถ้วนแต่เขากลับมีฟังก์ชัน มีการทำงานมีการทำหน้าที่ เป็นนักกีฬาพาราโอลิมปิกนะคะเป็นต้นแบบของการต่อสู้อย่างเงี้ยเขามีคุณสมบัติเขามี benefit เขาสร้างคุณประโยชน์ นี่แหละ มันคือคุณค่าทั้งหมดทั้งมวงของการเป็นมนุษย์ ค่ะขอให้ทุกท่านฝันดีนะคะวันนี้หมอดาวไปนอนก่อนดีกว่า Good night จุ๊บ